ดูบ้านของลุงนะครับ ลุงนะครับจะมีบ้านหลังคา สบายเลยนะครับสวัสดีครับลุง มีน้ำดื่มขวดหนึ่งนะครับ ลุงขายของอยู่ ตัดใหม่พระราม3นะครับ นี่นะครับ ไอเดีย ต้นตำลึงนะครับ ทำเป็นร่มนะครับ เงาเย็นสบาย โหต้นตำลึง ใหญ่เลยนะลุง นี่นะครับ น้ำเย็นเจี๊ยบนะครับ ใครผ่านมาแถว ตัดใหม่พระราม3ใช่ไหมครับซ้ายมือ ก็จะเจอ ซุ้มนะครับของลุงก็อย่าลืมอุดหนุนนะครับ นี่นะครับ เป็นหนึ่งไอเดีย นะครับเจ๋งมากเลยนะครับตำลึงก็เก็บยอดขายได้ใช่ไหมลุง นี่นะครับลุง
เก็บกินไม่เก็บขาย
นี่นะครับ ยอดของตำลึง โทษนะครับนี่เห็นไหม ก็เก็บขายได้นะครับ แล้วก็ ยังเป็นร่มนะครับร่มสวยเลยนี่นะครับร่มดู นะครับ นี่ ครับ ขายของนะครับ ตัดใหม่พระราม3นี่นะครับหนึ่งในไอเดียเจ๋งนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ต้นตำลึงนะครับ ในการทำร่ม แล้วก็บังแดดบังฝนได้ด้วยนะครับนี่ <laughs> ถือว่าเป็นหนึ่งในไอเดียนะครับ ใครผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุน น้ำนะครับของลุงได้นะครับ ตัดใหม่พระราม3นะครับผม นะครับ วันนี้ก็นำ ไอเดียเจ๋งๆนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ